สถานการณ์เดือดแนวชายแดนไทยกัมพูชา สี่ เมตร คำคุณศัพท์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วัดแก้วเขาพระวิหารตึงเครียดเขมรเสริมกำลังหลักร้อย ไทยจับตาใกล้ชิดเรียนคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอพาทุกท่านมาเกาะติดสถานการณ์ร้อนแรงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าสถานการณ์ในภาพรวมยังคงอยู่ในภาวะตึงเครียดอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างแนวรบเขาพระวิหาร และบริเวณวัดแก้ว ซึ่งกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวทางทหารจากฝั่งกัมพูชาในช่วงหลายวันที่ผ่านมารายงานล่าสุดจากพื้นที่ระบุชัดว่า กองกำลังกัมพูชาได้มีการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแง่ของกำลังพล อาวุธ และเสบียง โดยมีการประเมินกันว่าในพื้นที่วัดแก้วและแนวขึ้นเขาพระวิหาร อาจมีกำลังทหารเขมรประจำการอยู่ในระดับ หลักร้อยนายซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดา และสะท้อนถึงความพยายามในการยกระดับสถานการณ์อย่างชัดเจนขณะเดียวกัน กระแสข่าวจากฝั่งกัมพูชา รวมถึงการเคลื่อนไหวของผู้นำทางการเมืองอย่างฮุนเซน ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศโดยรวมดูตึงเครียดมากขึ้น มีการแสดงท่าทีแข็งกร้าว การปลุกกระแสภายในประเทศ และการตรึงกำลังเต็มอัตราในพื้นที่พิพาท ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นลักษณะของการกดดันเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าจะเป็นเพียงการป้องกันชายแดนตามปกติอย่างไรก็ตาม ฝั่งประเทศไทยเอง โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มีการประเมินข่าวกรองต่อเนื่อง และยืนยันชัดเจนว่าการปฏิบัติทุกขั้นตอนของฝ่ายไทย ยังคงอยู่ภายใต้กรอบอธิปไตยของประเทศ และเป็นไปตามหลักสากล ไม่ได้มีการลุกล้ำดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใดนอกจากมิติทางทหารแล้ว สถานการณ์ครั้งนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงมิติด้านการเมืองระหว่างประเทศ เสียงสะท้อนจากต่างชาติ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เริ่มมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น มีการแสดงความเห็น สนับสนุน และวิพากษ์วิจารณ์ต่อบทบาทของแต่ละฝ่าย ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาถูกจับตามองในระดับภูมิภาคคำถามสำคัญในเวลานี้คือ สถานการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางใด การเสริมกำลังของกัมพูชาจะหยุดอยู่เพียงแค่การแสดงพลัง หรือจะนำไปสู่ความตึงเครียดขั้นต่อไป และฝั่งไทยจะรับมือกับแรงกดดันเหล่านี้อย่างไร ภายใต้กรอบความมั่นคงและการทูตจากนี้ไป เราจะพาคุณผู้ชมเจาะลึกทุกประเด็น ตั้งแต่การอัปเดตสถานการณ์จริงในพื้นที่ แนวคิดและท่าทีของกองทัพไทย การตอบโต้ทางการทูต ตลอดจนกระแสความเห็นจากนานาชาติ เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลครบทุกมิติ ก่อนตัดสินใจ และประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเองในช่วงหลายวันที่ผ่านมา รายงานจากพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองระบุชัดว่าฝั่งกัมพูชายังคงเดินหน้าเสริมกำลังอย่างต่อเนื่อง จุดที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือบริเวณวัดแก้ว สิกขาคีรีวาระ ซึ่งถือเป็นเส้นทางขึ้นสู่เขาพระวิหาร และเป็นฐานยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการควบคุมพื้นที่โดยรอบภาพถ่าย และคลิปวิดีโอที่ปรากฏออกมาในช่วงนี้ แสดงให้เห็นถึงการขนย้ายเสบียง อาวุธ และอุปกรณ์ก่อสร้างเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นบริเวณห้วยตามาเรีย หรือแนวใกล้ฐานที่มั่นเดิม ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าฝั่งกัมพูชากำลังเตรียมความพร้อมในลักษณะ ตั้งรับระยะยาวมากกว่าการตั้งกำลังชั่วคราวแหล่งข่าวด้านความมั่นคงประเมินว่ากำลังพลกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวมีจำนวนไม่น้อย และมีการจัดรูปแบบการวางกำลังคล้ายกับการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งย่อมทำให้ระดับความตึงเครียดในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยในมุมของฝ่ายไทย หน่วยงานด้านความมั่นคงยืนยันว่า ได้มีการติดตามสถานการณ์ทุกความเคลื่อนไหวอย่างละเอียด มีการประเมินข่าวกรองแบบวันต่อวัน และเตรียมแผนรองรับในทุกระดับ แต่ยังคงยึดหลักไม่ยั่วยุ ไม่เปิดฉากก่อนและเน้นการป้องกันอธิปไตยของประเทศเป็นสำคัญนอกจากนี้ ยังมีการย้ำเตือนกำลังพลในพื้นที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ หลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจถูกนำไปบิดเบือนในเวทีระหว่างประเทศ ขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมรับมือหากสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันพื้นที่วัดแก้วและเขาพระวิหาร จึงยังคงเป็นจุดเฝ้าระวังสูงสุดที่ทุกฝ่ายต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการเคลื่อนไหวในพื้นที่นี้ อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของชายแดนทั้งแนวได้ในทันทีในอีกมิติหนึ่ง สถานการณ์แนวชายแดนครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการเผชิญหน้าทางทหารเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปถึงสนามการเมืองและการทูต โดยเฉพาะหลังจากที่ฝั่งกัมพูชาออกแถลงการเรียกร้องให้ประเทศไทยถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ที่ตนเองอ้างสิทธิ์อย่างไรก็ตาม กองทัพบกไทยได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่า การปฏิบัติการทั้งหมดของฝ่ายไทยอยู่ภายในเขตอธิปไตยของประเทศ ไม่มีการลุกล้ำดินแดนของกัมพูชาแต่อย่างใด และพื้นที่ที่ฝ่ายไทยควบคุมดูแลนั้น เป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การบริหารของไทยมาอย่างยาวนานโฆษกกองทัพบกระบุเพิ่มเติมว่า ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องเส้นเขตแดน เป็นปัญหาที่สะสมมาหลายสิบปี บางช่วงบางตอน ฝั่งกัมพูชาอาจเข้าไปตั้งฐานทหาร อาคารหรือแม้แต่ชุมชนในพื้นที่ที่แท้จริงแล้วเป็นของไทย ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายไทยใช้ช่องทางการทูตและกลไกทวิภาคีในการประท้วงมาแล้วหลายครั้งแม้การตอบโต้ในครั้งนี้จะไม่ได้ใช้ถ้อยคำรุนแรง แต่ก็ถือเป็นการยืนยันจุดยืนอย่างหนักแน่น ว่าประเทศไทยจะไม่ยอมรับการลุกล้ำอธิปไตย และจะปกป้องผืนแผ่นดินของตนเองในทุกวิถีทางที่เหมาะสมตามหลักสากลกรณีรถบรรทุกของไทยที่ถูกนำไปถ่ายคลิปเผยแพร่ในฝั่งกัมพูชา ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำข้อมูลไปบิดเบือน โดยฝ่ายไทยยืนยันว่ารถดังกล่าวเสียจากการปฏิบัติภารกิจ และมีคำสั่งให้สละรถเพื่อรักษาชีวิตกำลังพล ไม่ได้เป็นการสูญเสียจากความพ่ายแพ้แต่อย่างใดสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในสถานการณ์ครั้งนี้ คือกระแสตอบรับจากต่างประเทศ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ พบว่ามีประชาชนจากหลายประเทศแสดงความเห็นต่อเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างกว้างขวาง หนึ่งในนั้นคือกระแสจากอินโดนีเซีย ที่มีการแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก สนับสนุนบทบาทของประเทศไทยในการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติหลายความคิดเห็นสะท้อนมุมมองว่า กัมพูชาถูกมองว่าเป็นแหล่งของเครือข่ายสแกมเมอร์ พนันออนไลน์ และการค้ามนุษย์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อพลเมืองประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้การเคลื่อนไหวของไทยถูกจับตามองในเชิงบวกจากบางกลุ่มในภูมิภาคขณะเดียวกัน สถานการณ์ภายในกัมพูชาเองก็เผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ราคาพืชผลตกต่ำ แรงงานลักลอบข้ามแดนถูกจับกุมจำนวนมาก สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่กำลังสะสมอยู่ภายในประเทศเมื่อประเมินภาพรวมทั้งหมดแล้ว สถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ แม้จะยังตึงเครียด แต่ยังไม่ถึงขั้นปะทะเต็มรูปแบบ ทุกฝ่ายยังคงอยู่ในโหมดเฝ้าระวังสูงสุดพร้อมจับตาความเคลื่อนไหวทั้งในสนามรบและบนโต๊ะเจรจาจากนี้ไป สิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดคือ ท่าทีของกัมพูชาจะเปลี่ยนไปในทิศทางใด บทบาทของการทูตจะเข้ามาลดแรงปะทะได้หรือไม่ และประเทศไทยจะรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงกับเสถียรภาพในภูมิภาคได้อย่างไรราชการ